แฟดแล้วก็บวกเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บพุ่งปันตีเรานะแล้วก็กด ulti เรียบร้อยนะแล้วก็ออกล็อกป้อมหน่อยนะมันเจ็บนะป้อมนะอย่าไปยุ่งเยอะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Renekton นะครับเป็นตัวที่สามารถกดเลนได้ดีมาก ถ้าเล่นเป็นนะ แล้วดูดีการเล่นไปป่าต้องมาลองดูกันครับว่าเป็นยังไงสำหรับการเล่นนะ เราไปดูนะครับว่าตัวนี้มันกดดันเลนดีแค่ไหนนะ มาแล้วครับวันนี้เราจะมาเล่น Renekton นะว่ากดเลนกันยังไงนะไอเทมที่ ประจำตัวนั่นก็คือ Black Cape นะต้องออกเลยมีทั้ง เจาะเกราะมีทั้งตีและวิ่งไวนะ เราเจอกับ Riven นะครับก็ยืนเลนไปเรื่อยนะพยายามเก็บ fury เนี่ยแหละที่จะทำให้เรากดเลนเขาได้นะ ถ้า fury เต็มเราก็ใช้ skill 1เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะได้ดูดเลือดมาด้วยนะ แต่ว่าแนะนำให้ใช้กับ skill 2มากกว่านะเพราะมันตันนานเราค่อยใช้ skill 1เนี่ยตบเขาเก็บ fury ก่อนนะครับแล้วก็ปัดไปแล้วก็ตบแล้วก็พร้อมกับกดเกราะนี้เลือดเราเยอะกว่าเขาเสียแฟดไปเลยนะ ก็เกือบตายไปนะแต่ก็ ยังไหวอยู่ครับ เนี่ยเราใช้ skill 1กับ creep เยอะๆนะเราจะได้แบบดูเลือดขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวเราหาจังหวะได้นะตอนนี้คือ fury เราเต็มเราสามารถใช้2 skill เพื่อที่จะจบชีวิตเขาได้เลย เดี๋ยวเราแฟดแล้วก็บวกเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บพุ่งปันตีสวยงาม first blood ครับ เนี่ยแหละการกดเลนของ Renekton นะ มี fury เราก็จะกดเลนได้ดีมาก อันนี้เราก็ปล่อย creep ให้ไหลมานะเพราะว่าเขากลับบ้านมาแล้วเขาเลือดเยอะกว่าแต่ว่าเราไม่ได้กลับบ้านนะแต่ว่าเราจะเวลนำเขามา เห็นปะตอนนี้เราได้ ulti แล้ว เราก็เก็บ fury สักครึ่งหนึ่งนะก่อนที่จะบวก เป็นจังหวะที่ดีมาก ก็ลัดคีย์ไปครับเนี่ยรอใช้ skill ครบ3ครั้งก่อนเราค่อยบวกก็ได้นะ ไปครับ ตันไปตันไปก่อนปาดไปครับปาดไป fury ด้วยเห็นปะเห็นปะแค่เนี้ยเรากดเลนได้แล้วนะ พยายามจับจังหวะเขาแล้วก็สวนเขาไปก็เห็นปะเขากลับบ้านมาแล้วแหละคิดว่านะ เราก็เนี่ยเห็นปะปัดทีเดียวได้เลือดคืนมาอีกเยอะเลย เนี่ยเราค่อยกลับบ้านทีหลังเขาก็ได้นะ
Middle turret is under attack.
เราก็ต้องหาจังหวะที่จะจบชีวิตเขานะก็ต้องรอดูเรามีบาเรียอยู่ด้วย เขามาตันเรานะเราก็กดอันติเรียบร้อยนะเราก็ออกล็อกป้อมหน่อยนะมันเจ็บนะป้อมนะอย่าไปยุ่งเยอะ แล้วก็ปัดไปครับ2ทีก็ได้คิวกลับมาพร้อมกับอาการความตายนะ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับเมื่อกี้ เอาละเดี๋ยวเราก็กลับบ้านนะเพราะว่าได้ของแล้วเนี่ยเห็นปะ ตึ้งตึ้งหายละรองเท้ามา ไอเทมชิ้นต่อไปคิดว่าออกเป็นแบบกึ่งแทงก็ออกหมัดมานะ และตอนนี้เรานำเขาแล้วใช่ไหมในการยืนเลนแล้วก็คิวต่างๆเนี่ย Riven ตามเราหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถกดเขาได้แบบยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ถ้าเขาไม่อยู่ๆก็ช้ำขึ้นมานะแบบโบบาโบบาเราอะ ไปครับเก็บฟูรี่ครับหน้าที่ของเราเพื่อที่จะตอนดูเลนแล้วก็ปั่นไป กดเข้าไปเกือบหมดหลอดนะ เราก็สามารถบวกได้นะ ถ้าเรามีสตัน แล้วก็นะ ปิ้วเรียบร้อยครับ ก็ได้คิวมาพร้อมกับได้ป้อมนะสวยงามครับ อันติก็มีเมื่อกี้ก็เลยแบบเลือดสบายนะแล้วก็ได้ฟูรี่มาง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปเลนอื่นบ้างนะ ปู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  มาครับเรามาอยู่กันเลนกลางนะ เพราะว่าเพื่อนเขาไปนู่นหมดเลย เราก็เลยมาอยู่กลางแทนเพื่อนก่อนแล้วกันนะ เคลียร์คงเคลียร์คี ปั่นอย่างแรงอ่ะปั่นทีนี่คีบหายอ่ะ รักมานะก็พุ่งไปครับสตันตีปั่น หนีออกมาดีกว่านะโอ้เกือบโดน ไปครับมีคนเอาป้อมไม่ใช่เอามังกรโอ้โหหนีกันหมดเลย เราเข้าทางไหนดีทางไหนดี เอาแล้วเอาแล้วมาทางหลังดีกว่าครับ ประตูหลัง ประตูหลังสบายมาก อะไรเนี่ยเขาพูดแปลกๆนะ ปั่นไปครับโอ้โหติดบาเรีย โอ้สองตัวโอ้ติดชะงัก โดนรุมช่วยด้วย เรียบร้อยครับ เราโดนลุมเกินไปนะ ครับช็อตนี้นะเราเห็นแล้ว Riven กับอีกตัวหนึ่งมาหาเรานะเราเก็บบูลลี่รอไปแล้วแล้วก็บวกครับ stun ไปก่อนปั่นทีได้เลือดขึ้นมานะแล้วคาซิกกระโดดหนีเราไปนะแต่กาเลนก็มาช่วยเราอยู่แต่เราก็จะได้ปั่นแล้วครับได้ตันด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่ากาเลนก็เก็บไปได้ double kill นะ ว่ามาช่วยเราได้ทันท่วงทีนะ ถ้าเมื่อกี้ไม่มาช่วยเราอาจจะตายก็ได้นะ เอาป้อมครับเอาป้อม ที่สองตัวเดิมเลย เดิมแต่ตอนนี้เราน้อยเราไม่มี ulti ด้วยก็น่าจะ ปันเรียบร้อยไปครับ ที่ โดนไหมครับเพราะว่าเราไม่มี ulti ไม่มีคนช่วยด้วยนะ เขาไปออกของมาแล้วเราก็เรียบร้อยสิครับ ต่อไปเอาเป็นต้านเวทไม่ก็ออกเกราะดีกว่านะ เพราะว่าเวทสองตัวเนี่ยแต่ว่าเกราะก่อนดีกว่า หวานไว้ครับเก็บบูลลี่ไว้ มาเจอกันหน่อยโอ้โหหนีไปได้อะ ไม่โดดไม่ได้พุ่งอีกครั้งเลยกด skill 2ไปแล้วด้วยโอ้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  stun ไปครับ โดน ulti ครับเก็บฟูรี่ ปั่นสวยงาม stun โอ้โหโดน stun โดนล็อกเนี่ย เคคาซิกโดดไปนู่นขอตาม ติดชีวิตนายหน่อย เรียบร้อยสิครับ เลือดน้อย ยังจะบวก โอเค โอ้เพื่อนเอามังกรครับ สวยงามอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิง ยิงข้ามคืออะครับ ว้าวได้มังกรด้วยสวยอยู่ อุ้ยกาลิโอ กาลิโอ คุยกันหน่อย หลบได้ เอาโอ้โหขาพลิก โอ้โห รัก มาเยอะ มาเยอะ โอ้โห โดนล็อก พุ่งออกแทบไม่ทัน อุ้ย คาซิกตามมาครับ เราต้องชนะ อุ้ย ตามไปก่อนครับ เรียบร้อยเพื่อน สวยงาม โอเค ต่อไปเริ่มออกเป็นต้านเวทนะ ควรจะออกมาสักพักแล้วแหละ <laughs> เวทเขาก็รุนแรงอยู่นะ อยากกินรักยัง เฮ้ย จังหวะนี้ โอเค ไม่โดนล็อก ครึ่งหนึ่ง ครึ่งสอง ตันครับ แล้วก็ปั่นหนึ่งที โห ติดบาเรีย โอ้ น่าเสียดาย คุยกัน มาคุยกัน เขาอยู่ในป้อมอ่ะ เราก็พยายามบวกนอกป้อมไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนป้อมยิงโคตรเจ็บ สวยครับ ฮิวมาก ขอบคุณที่ฮิวมาก พูดอะไรเนี่ย โดนล็อก พยายามตีป้อมก่อนดีกว่านะ โดนล็อก โดน โอ้โห โดนอะไรเต็มไปหมด เฮ้ย เริ่มมา หาจังหวะกดอันติ เตรียมบวกนะ อยู่ตรงไหนกัน อยู่ไหนวะ โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้ว เจ็บอยู่นะเพื่อน ไปครับ อุ้ย รัก โอ้โห เพื่อนได้ไป เคลียร์ได้อยู่ สวย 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 ตีป้อม โอเค โอเค น่าจะได้แค่นี้นะ ลูเซียนครับ ลูเซียนยิง กาเลนมาช่วยแล้ว ลูเซียน ลูเซียน โอ้โห ลูเซียนโดนไปแล้วครับ แต่ว่ากาเลน กาเลน โอ้โห กาเลนออก damage ดีกว่า ออกคีด้วยนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ <laughs> กาเลนตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะ เราเดินถึงไหนแล้วเนี่ย จะถึงหรือยัง โอ้โห อีกนิดนึง โอ้โห เดินหนีหมดแล้ว น่าเสียดาย อุ้ย กาลิโอ โห ชามโดน อย่างนี้ก็ตันไปครับ ปั่น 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 เรียบร้อยครับ น้ำปั่น Baron ด้วยอย่างนี้ก็น่าจะได้เวลาจบแล้วแหละนะ สำหรับทีมเขา ว่าไงจ้า Riven โหหนีหมดเลย ตีป้อมครับ ตีป้อม เพื่อนอยากตีเราก็แทงให้ เราเป็นแทงให้ได้ โอ้ การเล่นไปบนนะ เดี๋ยวเราไปแถวบนหน่อยดีกว่า เผื่อจะได้ไปบนพระ อะไรเนี่ย ฉามกันใหญ่ เว้ย มีหวานด้วย ตีสิ โอเคครับ อุ้ยรัก อยากบวกเลยอ่ะ เก็บฟูรี่ก่อน ไม่มีให้เก็บด้วย ฟูรี่ น่าเสียดาย อุ้ย สวย โอ้โห แบบนี้ ตรงนี้น่าจะรีบเข้านะ แต่ก็ช้าไป โอเค ป้อมบนครับ ป้อมบน โดนฟิวไฟนอลสปา เรียบร้อยครับหนึ่ง เอาป้อมดีเพื่อน โอ้ไม่ใครเอา เราซุ่มไว้ก่อนนะ น่าจะมีคนหลงเดินมาใกล้ๆ อืดไปเรียบร้อย ตันเสียบโอ้โหตามไปโอ้โหโดนผลักมานะแต่ก็เก็บกาลิโอไปแทนนะ แล้วก็ทิตาน่า มาคุยกันก่อนโอ้โหโดดไปก็โดนสับไปก่อนนะ โดนสับไปก่อนที่จะพุ่ง แล้ว damage ค่อยตามมาทีหลังแล้วก็ขอเก็บอีกตัวสามตัวครับ เก็บโดนป้อมตี ตัวครับอีกตัว อยากเอาแต่เลือดน้อย โอเคจังหวะนี้พุ่งไปโอ้ไม่ทันครับ จบแล้วครับสำหรับ Renekton ยืนเลนโคตรแข็งนะสำหรับตัวนี้ ก็เอาไปเล่นกันได้นะแนวทางการเล่นต่างๆนะครับ แล้วครับคลิปนี้สำหรับ Renekton ยืนเลนก็ประมาณนี้นะครับก็เอาไปเล่นกันได้นะสำหรับตัวนี้มันโหดนะในการยืนเลน โอเคครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้กาเลนดูกาเลนดิ โอ้โหเดือด